วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้เรามาเปิดลุ้นกันครับนะฮะสำเร็จทุกอย่างนะครับนะสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะนี่ แม่จ๋าอธิษฐานจิตเดียวนะครับนะและเขียนยันกำกับด้านหลังทุกองค์นะครับ ถ้าสนใจตรงไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะให้พี่น้องได้รับชมนะฮะ ถ้าใครอยากได้อาสมเด็จนะฮะรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะ หรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจแบบแกะแล้วครับก็ลองเลือกชมดูได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับนะผมกำลังจะแกะให้ชมนะครับ รายการที่หนึ่งนะฮะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะโทรมาคุยกันได้ที่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเปิดออกมาครับพี่ โอ้โหรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดหน้าครับ เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดหน้าพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่สามครับรายการนี้คือรายการที่หนึ่งนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าสี่เจ็ดครับหนึ่งห้าสี่เจ็ดนะครับรายการนี้ปัดนาคเหมือนกันเลยพี่นะครับ นี่ฮะ รายการนี้สามร้อยบาทนะพี่นะปัดนาคนะครับนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่สาม ใครอยากจะลุ้นนะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น มาฮะรายการที่สาม เปิดออกมาฮะ รายการนี้เนื้อเกสรโรยพลอยเสกครับนี่เลขค้นเบอร์แปดสองเจ็ดนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์แปดสองเจ็ดนะครับเนื้อเกสรนะครับนะรายการที่สามนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่โอ้โห รายการนี้ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงน้ำมัน ผงเก่าปิดหน้ากากเงินแท้นะครับเลขค้นเบอร์หกอ่าเลขค้นเบอร์สี่เก้าสองครับเลขค้นเบอร์สี่เก้าสองพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะเหมือนเดิมครับหกร้อยบาทนะครับสวยๆพี่นะรายการที่สี่นะครับนะโอ้โหเริ่มเลื่อมเลยพี่นะรายการนี้นะฮะเนื้อเงินหน้ากากสวยมากนะครับ รายการพิเศษเลยพี่นะครับรายการบนนะ รุ่นนี้มามีไม่กี่เนื้อนะครับนะรายการบนบนก็จะมีพวกตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะฮะหน้ากากเงินหน้ากากทองคำเรามีประมาณนี้พี่รายการที่ห้าครับเปิดออกมารายการนี้ปัดหน้าครับ รายการนี้เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดหน้าพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดครับนะรายการที่ห้านะครับนะ ต่อมาครับรายการที่หกพี่เรามาลุยกันต่อครับ รายการที่หกเปิดมาพี่เลขค้นเบอร์สองห้าสี่ครับ รายการนี้เนื้อเกสรโรยพลอยเสกครับนะ เนี่ยสองห้าสี่นะครับนะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะครับพี่ชาย โอ้โห รายการที่เจ็ดเนื้อผงพุทธคุณเก่าเพ้นประจำสีประจำวันเกิดนะสีเขียวพี่วันพุธนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสี่นะครับเกือบหนึ่งหกแปดนี่นี่คือนี่ลายลายเซ็นหลวงปู่นะเนี่ยลายมือหลวงปู่นะพี่นะ เนี่ย นี่ครับเนี่ยรายการนี้นะสามร้อยห้าสิบนะพี่นะเพ้นเสมออ่าเพ้นสีประจำวันนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเปิดมาโอ้โห โอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดฮะตะกรุดเงินแท้เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดครับพี่ รายการนี้นะครับเนื้อเกสรฝังตะกรุดเงินครับ นี่ฮะ โอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่ตะกรุดเงินนะครับนะโอ้โห พุทธเด็ดๆออกเยอะเลยพี่นะต่อมาครับรายการที่เก้านะครับวันนี้เรามาเปิดเพียงแค่สิบห้าองค์เท่านั้นนะครับนะ เปิดเพียงแค่สิบห้าองค์เท่านั้นนะคะ เปิดออกมาครับรายการนี้ครับรายการที่เก้าครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะ นะฮะรายการที่เก้าเนื้อผงน้ำมันนะพี่เลขค้นเบอร์สองแปดสี่เนื้อผงน้ำมันนะพี่นะสวยๆครับนะโรยพลอยเสกนะ นี่ฮะสวยๆพี่รายการที่เก้านะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะฮะเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อผงพุทธคุณเก่าครับ เนื้อผงพุทธคุณเก่าพี่นี่ฮะโอ้โหสวยๆมวลสารอย่างนี้แน่นๆนะพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าห้าแปดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าห้าแปดนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาโอ้โหเนื้อเนื้อแรครับ เนื้อผงโรยมวลสารมหาชนวนครับนี่เนื้อแรมาแล้วครับเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าห้าครับเนื้อ rare item นะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าห้านะครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยนะครับแบ่งปันที่สี่ร้อยนะพี่รายการนี้เนื้อหายากนะเนื้อมหาชนวนนะพี่ที่เป็นมหาชนวนมวลสารจากหลวงปู่นะครับรายการนี้เนื้อแรเลยนะครับเนื้อแรเลยหายากนะครับนะสี่ร้อยบาทพอพี่ชายนะครับสำหรับวันนี้ ต่อมาครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองครับเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมัน เลขค้นเบอร์เจ็ดหกสี่นะครับ เลขค้นเบอร์เจ็ดหกสี่นะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามครับพี่ชาย รายการที่สิบสามโอ้โหองค์นี้สวยงาม เลขของเบอร์เจ็ดหนึ่งเก้านะครับเนื้อเกสรโรยโรยเนี่ยเนื้อเกสรโรยผงเก่านะโรยมวลสารเก่านะพี่โอ้โหเลขของเบอร์เจ็ดหนึ่งเก้า นะฮะรายการนี้สวยมากรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพี่นะรายการที่โรยมวลสารเก่านะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสาม โอ้โหเด็ดเด็ดเลยพี่ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับ ใครจะลุ้นลุ้นได้นะพี่นะลุ้นสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะ รายการนี้ติดต่อกันเลยพี่นะองค์นี้เกเกสรโรยมวลสารเก่าครับโรยผงเก่าครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามเก้านะหนึ่งสามสี่นะครับหนึ่งสามสี่นะพี่นะเอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบห้าพี่นะองค์สุดท้าย นี่ฮะวันนี้มาแบ่งนะฮะสิบห้ารายการครับพี่โอ้โห ทีเด็ดเลยครับนะ มาลองเลือกชมดูนะครับว่า ชอบถูกใจรายการไหนนะครับนี่ฮะองค์สุดท้ายนะครับรายการที่ สิบห้าครับนะรายการที่สิบห้านะครับ โอ้โห ผงน้ำมันฝังตะกรุดเงินครับเปิดออกมาเห็นในรายการปั๊บโอ้โห นี่ครับลองเลือกดูนะเลขคนเบอร์เก้าหนึ่งสามนะครับเก้าหนึ่งสามนะครับนะลองเลือกดูพี่นี่มีมาสององค์พี่วันนี้นี่ รายการแรกก็เป็นเนื้อเกสร รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันโอ้โหพี่ลองเลือกดูเนื้อเกสรเปิดอยู่ที่นะครับห้าร้อยเหมือนกันนะฮะนี่ฮะนี่ก็ห้าร้อยนะพี่นะลองเลือกชมดูนะครับว่าชอบรายการไหนนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะสิบห้ารายการพี่นะสวยถูกใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ